ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Miga Moon เทวตำนานว่าด้วยการกำเนิดของสรรพสิ่งอันน่าประทับใจ ที่บรรยายถึงการกำเนิดของลัทธิเต๋า ของจีน แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับเทวตำนานของชาวตะวันตก ก่อนที่โลกจะถูกแยกออกจากสวรรค์นั้น โลกเป็นเพียงลูกกลมๆใบมหึมา ที่เต็มไปด้วยไอน้ำ มีชื่อเรียกว่าความยุ่งเหยิง และในเวลานั้นเอง ที่ดวงวิญญาณของพลังแห่งปัจจัยทั้งห้าได้ก่อตัวเป็นธาตุห้าธาตุ ธาตุแรก คือบรรพบุรุษสีเหลือง หรือธาตุดิน ธาตุที่สอง เป็นเจ้าสีแดง หรือธาตุไฟ ธาตุที่สาม เป็นเจ้าแห่งความมืด หรือธาตุน้ำ ธาตุที่สี่ เป็นที่รู้จักกันในชื่อว่าเจ้าแห่งไม้ หรือธาตุไม้ ธาตุที่ห้า เรียกว่า เจ้าแม่โลหะ หรือธาตุทอง ธาตุโบราณทั้งห้า กำหนดให้วิญญาณปฐมบท เริ่มปฏิบัติการเพื่อให้น้ำและดินจมลง สวรรค์ลอยขึ้น และผืนดินแข็งขึ้นมาจากส่วนลึกด้านล่าง จากนั้นธาตุโบราณทั้งห้า ก็ปล่อยน้ำให้ไหลมารวมกันเป็นแม่น้ำและทะเล เนินเขาและที่ราบปรากฏขึ้น สวรรค์เปิดออกและโลกก็ถูกแบ่ง มีดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวทั้งหลาย ลม ก้อนเมฆ ฝน และน้ำค้าง ธาตุดิน กำหนดให้พลังบริสุทธิ์ที่สุดในโลก หมุนวนและเพิ่มอิทธิพลของไฟและน้ำเข้าไปในนั้น จากนั้นก็เกิดหญ้าและต้นไม้ นกและสัตว์ร้าย งูและแมลง ปลาและเต่าหลากหลายสายพันธุ์ ธาตุไม้และธาตุทองผนวกแสงสว่างกับความมืดเข้าด้วยกัน แล้วจึงสร้างสายพันธุ์มนุษย์ เป็นผู้ชายและผู้หญิง โดยเหตุนี้ โลกจึงค่อยๆถือกำเนิดขึ้น ตอนนั้นเอง มีบุคคลหนึ่ง ที่รู้จักกันดี คือเจ้าชายแท้จริง แห่งปราสาทหินโมรา ซึ่งได้สืบทอดศิลปะการใช้เวทมนต์คาถาด้วยอำนาจวิเศษ ธาตุโบราณทั้งห้าได้ขอร้องให้เจ้าชาย ปกครองในฐานะพระเจ้าสูงสุด โดยพำนักอยู่เหนือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่อยู่ของเทพสามสิบสามองค์ ปราสาทหินโมรา สร้างโดยหยกขาวและมีประตูทองคำ ตรงด้านหน้า มีผู้ดูแลเรือนแห่งพระจันทร์ แปดร้อยยี่สิบเรือนยืนเฝ้าอยู่ และเทพเจ้าแห่งฟ้าร้องกับมีผู้ยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ ยังมีเทพชั้นต่างๆ มีอิทธิฤทธิ์ โหดร้ายน่ากลัว ทั้งหมด อุปถัมภ์ค้ำจุนให้เจ้าชายแท้จริงแห่งปราสาทหินโมรา ปกครองเผ่าพันธุ์นับพัน ภายใต้สวงสวรรค์ และกุมชีวิต ความตาย และชะตากรรม ทั้งดีร้าย เจ้าแห่งปราสาทหินโมราปัจจุบันรู้จักกันในนามพระเจ้าสูงสุด จักรพรรดิหยก ธาตุโบราณทั้งห้าถอนตัวออกไปหลังจากทำภารกิจเสร็จสิ้น และจากนั้นเป็นต้นมาก็อาศัยอยู่ในความบริสุทธิ์อันเงียบสงบ ธาตุไฟ อาศัยอยู่ทางทิศใต้ในฐานะเทพเจ้าแห่งไฟ ธาตุน้ำ อาศัยอยู่ทางทิศเหนือ ในฐานะเจ้าผู้ทรงพลังแห่งท้องฟ้าขั้วโลกอันมืดมน ท่านอาศัยอยู่ในปราสาทแห่งคริสตัลเหลว และในยุคต่อมาท่านได้ส่งขงจื๊อลงไปยังโลก ในฐานะนักปราชญ์ ดังนั้น นักปราชญ์ท่านนี้จึงรู้จักกันในนามโบสถ์แห่งคริสตัล เจ้าชายไม้อาศัยอยู่ทางทิศตะวันออก โดยได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าสีเขียว และคอยดูแลการถือกำเนิด สิ่งมีชีวิตทั้งปวง กายมีพลังแห่งฤดูใบไม้ผลิ และยังเป็นเทพเจ้าแห่งความรัก เจ้าแม่โลหะ อาศัยอยู่ทางทิศตะวันตกข้างทะเลแห่งหินโมรา และได้รับฉายาว่าเจ้าแม่แห่งประจิมทิศ โดยเป็นผู้นำการเดินทางของเหล่านางฟ้า และคอยดูแลการเปลี่ยนแปลงและการเติบโต ส่วนบรรพบุรุษสีเหลือง อาศัยอยู่ทางตอนกลาง ท่านมักเดินทางไปทั่วโลก เพื่อช่วยดูแลรักษาผู้ตกทุกข์ได้ยาก ครั้งแรกที่ลงมายังโลก ท่านคือเจ้าสีเหลือง ผู้สอนศิลปะวิทยาการทุกแขนงให้แก่มนุษยชาติ ในปีต่อๆมา ท่านยังรู้ความหมายของโลกบนภูเขาสวรรค์ และบินขึ้นสู่พระอาทิตย์ ที่แผ่รังสีเจิดจ้า ภายใต้การปกครองของราชวงศ์โจว ท่านเกิดมาเป็นหลี่เอ้อ มีผมและเคราหงอกขาวตั้งแต่เกิด โดยเหตุนี้ ท่านจึงมีชื่อว่าเหล่าจื้อ เด็กผู้อาวุโส ท่านเขียนหนังสือเรื่องความหมายและชีวิต เผยแพร่คำสอนไปทั่วโลก ท่านได้รับการยกย่องให้เป็นผู้นำแห่งลัทธิเต๋า ตอนต้นรัชสมัยของราชวงศ์ฮั่น ท่านปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะผู้อาวุโสแห่งสายน้ำ ท่านเผยแพร่คำสอนของลัทธิเต๋าในต่างประเทศให้แพร่หลาย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ลัทธิเต๋าก็เจริญรุ่งเรืองอย่างมาก หลักคำสอนเหล่านี้เป็นที่รู้จักกันทุกวันนี้ในชื่อว่า คำสอนของบรรพบุรุษสีเหลือง และยังเป็นคำพูดที่ว่า มีเหล่าจื้อจึงมีสวรรค์ และนั่นต้องหมายความว่า เหล่าจื้อก็คือบรรพบุรุษสีเหลืองแต่ครั้งโบราณกาล นิทานเรื่องนี้รวบรวมจิตวิญญาณของธาตุทั้งห้า อันได้แก่ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุไม้ และธาตุทอง เพื่อนำเสนอตำนานแห่งการกำเนิดสรรพสิ่ง นักปรัชญาถือว่าผู้ให้กำเนิดลัทธิเต๋าคือเหล่าจื้อ ท่านเกิดเมื่อ หกร้อยหนึ่ง ปีก่อนคริสตศักราช และคำสอนทั้งหลายของท่านมีอิทธิพลอย่างมากในช่วงราชวงศ์ถัง หกร้อยสิบแปด ถึง เก้าร้อยเจ็ด ปีก่อนคริสตศักราช